ไปหาพี่นิดก e. ันดูดิพี่นิดอะไรไม่รู้ตึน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 ตนึมันคือสายอะไรว้้โ <Aunt> ห <Light> <mat 8> ล็กคอออกมาได้ไหมลูกไหนไปช่วยพี่นิดดีแล้วอ้าวพี่นิดให้ไปแอบเร็วนู่นแอบไปนู่นไปนู่นแอบนู่นเลยไปพี่อ้อพี่อ้อขึ้นไปแอบพี่นิดอ่ะเออขึ้นไปเลย อยู่อยู่นี่ครับไวหวบ้าพี่นีขึ้นไปข้างบนแล้ว <c oughs> ขึ้นได้ก็ปีนขึ้นไปเลยลูกก็ลองเลย <Yeah. S 1> พี่นลินไม่ได้ตั้งใจมันเอ็นได้ลูกมาหาแม่มา <Yeah. S 1> มามาหาแม่ก่อน มาดูดิดูด,ดิขอดูก่อนมันมันเอ็นได้ลูกลยิ้มก่อนยิ้มก่อนเอ็นมันเอ็นกันได้ค่ะลูกทีนี้ระวังโดนน้องลูก พึ่งนะเดี๋ยวเพื่อโดนน้องลูกดัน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 ไปอยู่ใกล้ๆพี่นีน่ะไปอยู่ใกล้ๆพี่นีน่ะพี่จ่ออทนเลยไป โอยน่าจะมีแอร์ร้อนมากเลย